วิธีปฏิบัติเพิ่มเติมเกี่ยวกับการตรวจสอบความชำรุดบกพร่องก่อนการคืนหลักประกันสัญญา สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้เนี่ยเรามาเรียนรู้กันนะครับใน เรื่องของการตรวจสอบความชำรุดบกพร่องก่อนคืนหลักประกันสัญญานะครับ ซึ่งคณะกรรมการวินิจฉัยปัญหาการจัดซื้อจัดจ้าง และการบริหารพัสดุภาครัฐกรมบัญชีกลางนะครับ เขาได้มีหนังสือด่วนที่สุดว117 ลงวันที่ 12 มีนาคม 2562 เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเขามีการกำหนดวิธีปฏิบัติเพิ่มเติมในเรื่องนี้อย่างไรนะครับ ก่อนที่เราจะคืน ก่อนที่เราจะคืนหลักประกันสัญญานะครับ มีวิธีการ ตรวจสอบความชำรุดบกพร่องเนี่ยวิธีปฏิบัติอย่างไรนะครับ โดยในรายละเอียดหนังสือฉบับนี้นะครับระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ พ.ศ. 2560 ข้อ 170 วงเล็บ 2 เนี่ย ระเบียบเนี่ยกำหนดมาไว้แบบนี้นะครับว่า หน่วยงานของรัฐคืนหลักประกันสัญญาให้แก่คู่สัญญาหรือผู้ค้ำประกันโดยเร็วและอย่างช้าเนี่ยต้องไม่เกิน 15 วัน นับตั้งแต่เมื่อไหร่นับถัดจากวันที่คู่สัญญาพ้นจากข้อผูกพันตามสัญญาแล้วนะครับ ก็คือยกตัวอย่างเช่น กำหนด 1 ปีนะครับมีการ วาง หลักประกันเอาไว้ 1 ปีเมื่อพ้น 1 ปีเนี่ยอย่างไม่เกิน 15 วันเราจะต้อง คืนหลักประกันสัญญาให้กับคู่สัญญา นะครับ ทีนี้ในข้อ 184 กำหนดว่าภายหลังจากสิ้นสุดสัญญาเนี่ยระหว่างภายหลังจากสิ้นสุดสัญญา ระหว่างที่อยู่ในระหว่างระยะเวลารับประกันความชำรุดบกพร่อง ให้หัวหน้าหน่วยงาน ผู้ครอบครองพัสดุนั้นเนี่ยนะครับ หรือผู้ที่ได้รับมอบหมายก็ได้นะครับมีหน้าที่ในการรับผิดชอบดูแลบำรุงรักษาและตรวจสอบความชำรุดบกพร่องของพัสดุ นะครับอาจจะเป็นหัวหน้าหน่วยงานก็ได้นะครับถ้าเป็นอบต.เป็นเทศบาลเนี่ยก็คือท่านนายกเทศมนตรีท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหรือจะมอบหมายเจ้าหน้าที่รับผิดชอบก็ได้นะครับ เว้นแต่ว่ากรณีที่ไม่มีผู้ครอบครองพัสดุหรือว่ามีหลายหน่วยงานครอบครองเนี่ย ตรงนี้ให้หัวหน้าเจ้าหน้าที่มีหน้าที่รับผิดชอบดูแลบำรุงรักษาและตรวจสอบความชำรุดบกพร่องของพัสดุนั้นนะครับหัวหน้าเจ้าหน้าที่ในที่นี้นะครับยกตัวอย่างเช่น ถ้าเป็นอบต.เป็นเทศบาลเนี่ยหัวหน้าเจ้าหน้าที่ตามระเบียบนี้ก็เขาก็หมายถึงหัวหน้าหน่วยงานคลังนะครับ และในข้อ 185เนี่ยก็กำหนดว่าในกรณีที่ปรากฏความชำรุดบกพร่องของพัสดุ ในระยะเวลาของการประกันความชำรุดบกพร่องตามสัญญา นะถ้ายังอยู่ใน ช่วงเวลาเขาประกันอยู่เนี่ยนะครับ ให้ผู้มีหน้าที่รับผิดชอบตามข้อ 184 นะครับ รีบให้รีบรายงานหัวหน้าหน่วยงานเพื่อแจ้งให้ผู้ขายหรือผู้รับจ้างดำเนินการแก้ไขหรือซ่อมแซมทันที พร้อมทั้งแจ้งให้ผู้ค้ำประกันทราบด้วยนะครับถ้ามีผู้ค้ำประกัน ซึ่งระเบียบมิได้กำหนดวิธีปฏิบัติก่อนคืน หลักประกันสัญญาให้ผู้ขายหรือผู้รับจ้างทำให้เกิดปัญหาในทางปฏิบัตินะครับนะตรงนี้เนี่ยคณะกรรมการวินิจฉัยปัญหาการจัดซื้อจัดจ้างเขาเลย จึงได้ กำหนด แนวทางปฏิบัติเพิ่มเติมดังนี้นะครับ1ก็คือ ให้ หัวหน้า หน่วยงานผู้ครอบครองพัสดุหรือผู้ที่ได้รับมอบหมายเนี่ยมีหน้าที่รับผิดชอบดูแล บำรุงรักษาและตรวจสอบความชำรุดบกพร่องของพัสดุ เว้นแต่กรณีที่ไม่มีผู้ครอบครองพัสดุหรือมีหลายหน่วยงานครอบครองเนี่ย ให้หัวหน้าเจ้าหน้าที่ที่มีหน้าที่รับผิดชอบดูแลบำรุงรักษาและตรวจสอบความชำรุดบกพร่องของพัสดุนั้นนะหัวหน้าเจ้าหน้าที่ก็ยกตัวอย่างเช่นหัวหน้าหน่วยงานคลังเนี่ยนะครับ ข้อ 2 ในกรณีที่ปรากฏความชำรุดบกพร่องของพัสดุภายในระยะเวลาของการประกันความชำรุดบกพร่องตามสัญญา ยังอยู่ในระยะเวลาประกันเนี่ยนะครับ ให้ผู้มีหน้าที่รับผิดชอบตามข้อ 1ที่เราพูดถึงเมื่อสักครู่นี้นะครับรีบ รายงานหัวหน้าหน่วยงานของรัฐเพื่อแจ้งให้ผู้ขายหรือผู้รับจ้างดำเนินการแก้ไขหรือซ่อมแซมทันที พร้อมกับแจ้งให้ผู้ค้ำประกันทราบด้วยถ้ามีนะครับ ต่อมานะครับในข้อ 3 ก่อนสิ้นสุดระยะเวลาของการประกันความชำรุดบกพร่องภายใน15วัน ก่อนสิ้นสุดระยะเวลา15วันนะครับ สำหรับหลักประกันสัญญาที่มีระยะเวลาการประกันไม่เกิน6เดือน หรือ30วันสำหรับหลักประกันที่มีระยะเวลาประกันตั้งแต่6เดือนขึ้นไปเนี่ยให้ผู้มีหน้าที่รับผิดชอบตรวจสอบความชำรุดบกพร่องของพัสดุและรายงานให้หัวหน้า หน่วยงานของรัฐทราบอีกครั้งหนึ่ง หากปรากฏว่ามีความชำรุดให้หัวหน้าหน่วยงานของรัฐรีบแจ้งให้ผู้ขายหรือผู้รับจ้างมาดำเนินการแก้ไขหรือซ่อมแซมก่อนสิ้นสุดระยะเวลาของการประกันความชำรุดบกพร่องตามหลักประกันสัญญาพร้อมกับแจ้งให้ผู้ค้ำประกันทราบด้วย นะครับ ตรงนี้นะครับก่อนสิ้นสุด ระยะเวลาของการประกัน นะครับใน15วันนะครับจะต้องรีบดำเนินการตรวจสอบนะครับถ้าพบการชำรุด บกพร่องเนี่ยมีความชำรุดนะครับ ก็ให้รีบแจ้งให้ผู้ขายเข้ามาดำเนินการแก้ไขนะครับ ทั้งนี้ให้เจ้าหน้าที่เนี่ยแจ้งกำหนดระยะเวลาการประกันความชำรุดบกพร่องตามหลักประกันสัญญาให้หัวหน้าหน่วยงานผู้ครอบครองพัสดุ หรือหัวหน้าเจ้าหน้าที่ทราบพร้อมกับส่งมอบพัสดุทุกครั้งนะครับ นี่คือ วิธีปฏิบัตินะครับ วิธีปฏิบัติ เพิ่มเติมนะครับ เกี่ยวกับการตรวจสอบความชำรุดบกพร่องก่อนการคืนหลักประกันสัญญานั่นเองนะครับ